moombaanlansuan EP นี้ก็พาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเบื้องลึกและคุณประโยชน์ รวมถึงผลกระทบของน้ำส้มควันไม้ สารชีวพันธุ์ที่รู้จักกันเป็นอย่างดีในแวดวงเกษตรอินทรีย์ น้ำส้มควันไม้มีคุณสมบัติเด่นหลายประการ ไม่ว่าจะช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืช ช่วยให้รากของพืชแข็งแรง ส่งเสริมการแตกรากและการดูดซึมอาหาร เร่งการเจริญเติบโตของต้นกล้า ลดการเข้าทำลายของแมลงศัตรูพืชจำพวก เพลี้ย หนอน และมด รวมถึงมีฤทธิ์ช่วยในการลดการแพร่กระจายของเชื้อราและแบคทีเรียบางชนิด ทั้งยังช่วยปรับปรุงคุณภาพดิน เพิ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในดิน ช่วยให้ดินร่วนซุย ระบายน้ำได้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณที่รับชม โปรดกดติดตาม และรับชมคลิปเต็มได้ที่ในช่องกันนะครับ